น,นี่ภาคสองนะครับรถบดขนาดยี่สิตันล้อเรียบนะครับก็ที่บอกนะครับที่เข้ามามีทั้งล้อเรียบล้อหนามแต่ว่าตัวนี้ก็สเปคเดียวกันแหละครับล้อเรียบล้อหนามก็ล้อเรียบสามารถเอาหนามมาพุ่มได้เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องยนต์กันนะครับว่าเจ้าตัวที่สิตันเนี่ยใช้เครื่องยนต์อะไรนะครับผมตัวนี้รถบดขนาด2ี่ตันรุ่น F203 เนี่ยใช้เครื่องยนต์เซี่ยงไฮดีเซลเซี่ยไฮดีเซลอาจจะเป็นชื่อใหม่นะครับสำหรับคนไทยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเซี่ยงไฮดีเซลเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ของประเทศจีนต่อตั้งเมื่อเ่อปี1947ก็อยู่ที่73ปีมาแล้วครับเครื่องยนต์เซี่ยงไฮดีเซลเนี่ยจะโด่งดังในเรื่องเครื่องตั่นกระแสไฟฟ้า เครื่องจักรก้อนหนักและเรือเดินสมุทรครับแล้วก็มีการร่วงเทคโนโลยีกับหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอัางกฤษออสเตรเลียเยอรมันนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่กวาดรางวัลระดับโลกมาหลายรางวัลน,นะครับขนาดเรือเดินสมุทรใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนี่ยเขาถ้าเป็นสัญชาติจีนก็จะใช้เครื่องเสี่ยงไฮดีเซลนะครับ ต,ตัวตัวปั๊มตัวปั๊มของเจ้ารถบด20ตันเนี่ยจะเป็นของแดนฟอสครับจะเป็นของเดนฟอร์สยูโรครับนี่ครับกกเป็นของแดนฟอรสยูโรก็สเปคหลักๆเราก็จะมาดูรู้จักเครื่องยนต์มาใช้เครื่องยนต์อะไรเป็นของเแท้ดีเซลสีดูบครับปั๊มเป็นปั๊มแดนฟอร์สหลักๆก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับแล้เวเราก็จะมีะรายละเอียดตัวต่อไปให้นี่นะครับกำลังกลับลำครับ้งใหญ่ใหญ่มากเลยครับกลับลำไม่ไหวต้องใช้เรือเรือสองบันเนี้ยในการดันดันเพื่อให้เขากลับลำนะครับ